สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดียามแลงอุคลุกคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสองแม่ลูก เฮาเฮ็ดนี่แหละ เอาซอยให้แล้ว พ่อเจ้ยเป็นผู้ปรุง แม่มี่กับน้องมี่เป็นผู้แต่งพาข้าว
บีบมะนาวใส่จนเบิดเป็นหมาก มันยังบ่สุก มะนาวบ่จักว่ามีแต่ใน
มะนาวมีแต่ใน ในน่ะขยาอยู่
เขาสิจ้ำแจ่วอยู่บ่
บ่ เขาบ่จ้ำแจ่ว มันอันน่ะ ป้า ทางนี้ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮง โอ้ ทูย่าลูกหล่ะ ทูย่า ทูย่า เอ้า สิมาเป็นมือกล้อง บ่ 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 คำบ่เป็นมือกล้องได้ลูก อ๋อ นั่นๆๆๆ โอ้ย อันนี้เข้ามาอีกร้อย เออ นั่นแหละ เฮ็ดสองพามื้อนี้พี่น้องเอ้ย พร้อมหน้าพร้อมตา
เมื่อกี้ไม่อยากได้แต่ปลา
โอ้ย
มันอยากได้ เอามาถ้วยน่ะ
มีผู้จับมึงก็เอาลงสิ
กินข้าว กินข้าวพี่น้อง คือว่าถ้วยปะนั่นจานทางพ่อมีนะ พ่อมี เอาให้บักคำนะ อันซี้นมานั่น ซี้น ยุ ยุ ซี้นปลาให้เราอันเดียว กินข้าวพี่น้อง ลาบปลามื้อนี้ สุพลก็หากันมาแต่ปั่นข้าว ปั่นข้าวแล้วก็หิวข้าว บางเว้นนี่ก็ไปส่งข้าวแล้วก็มาแล้วก็รถรั่ว รถรั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อน่ะบ่ได้กินข้าวได้หั่นน่ะนะสู จักเฮ็ดพี่สั่งอันดุแล้วก็ดิ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงเด้อ
พร้อมหน้าพร้อมตาได้มื้อนี้นะ
แกงเห็ดก่อ
แกงเห็ดก่อเพิ่นไปเป็นค่ำ อีหยังโต๊ะ เจ้าว่ามันออกหลายบ่จักเนาะ แบบว่าเพิ่นบ่เห็นหั้นนะ
สิ
มา มาพี่น้องกินข้าว
กินข้าวได้เทื่อเนาะ
นั่งดีๆ ก็ลูก
มื้ออื่นพายุบ่สิมัดข้าว
มื้ออื่นบ่มา
มัดตอนแลงได้บ่จ๊ะ
ก็มัดไปนำโลดแหละ
มันบ่คือเขา มันบอกคำแปลมาให้ มัดได้ ถ้าสองแปดแปดมันตลอด
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ
มันอันนั้น ใบมัน ใบมันหนา
กินข้าวเด้อ
คอยมัดไปนะ
มันนะ เดี๋ยวเขาจะรู้เรื่องเขาเปลี่ยนหรอก
ยันไก่สับ
ยังเครื่องก็บ่ได้
ตัวมันอันนั้นก็จะเอาควายขึ้นมา
มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะรู้เรื่อง
มาเบิ่งก็ว่านั่น
เขาเปลี่ยนให้วันไหนเนี่ย ยาก มือจะสุ่มเมื่อกี้
สองสามมื้
อ นมมันดำน่ะนะ
ข่าวปั่นดีๆ
เบิ่งไฟเบอร์มันกัน
มันยังเอาเห็ดยังไงพอ
มัน ตอนแรกเหมือนนั้นมันได้
มันลุกบ่ได้
มันเคยได้งานก็คือหัวควาย
มันแล้วก็เห็นไปหนังเพาะค่ะ
ไฟเบอร์มันหยดตอนกลางเว็นคืนบ่ได้
ให้มันเอาให้กู้แล้ว แล้วขอกู้กำลังไปเบิ่ง
ไก่บ่
มันสิกินข้าวบ่
พ่อมันแม่ขาว
บ่
แม่สิกัน
ดี
ลูก มันจะบอก
โย อย่าไปโยกน้องข่อยบ่ได้กินเด้อ
โอ้ย ตายแล้วพ่อเลยมั้ย
เอามาแต่บ้านนี่แหละ มาไว้แล้วก็ตาก
ตักมันไหนเนาะ
เนาะ
ตักไหนเนาะ
ป้า
สิ่งบริเวณ โอ้ย
นอน
โน
นอกจากปลาทู
ป้าเลยบอก
มันมีตัง
ไม่ลืมโน
นอกจากปลาทูนั่น
ป้ามันกิน
ไปเถอะอีลูก
อยากได้ดอกอันนี้ไปก็ ไป ไป ไป
ไป ไปเล่น ไปเล่นไหมลูกปะ
นับออกแน่ คมปุ๊บเว้ย ก็แห้ง
อย่าดื้อหลายพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
คนบ่กินข้าวบ่แก้มมีเนี่ยนี่แก้มเข้ามาแต่ใส่ มันบอกกินข้าว มันกินอย่างอื่น
กินข้าวกินอย่างอื่น
มันเยอะ
เอามาเบิดบ่
เนี่ยมันก็ต้องนี้ ถ้ามันใหญ่ขึ้น 5-6 ปีแล้ว แล้วแต่ก็โย
เบิดบ่ขนมห่อน่ะ
อะไรเลย
มันบอก
มันก็ใหญ่ก็เครื่องทุกจะจ่อย
ใหญ่ มันแล้ว
เนี่ยเขาแล้วเขา
แห้งแล้ว
โอ้ย ลูกเอ้ย
ตุ่นก็ต้องเนาะ
อย่าก้มหลาย
ไป
เอายังมัน เอาเห็ดปะ เอาบ่เห็ด
มันกินไม่ได้ กินอยู่ว่าเขาถือ
มันบ่เจียวคือ
ย่านหมูกินยักไว้
สีปลา
จำตัวเขาไปเลย
มัน
นับบ่
มันกินผู้เดียว
นับบ่ จับคน
เบิ่งโทรศัพท์ไปเถอะ เอาสิกินเลย
จับจับ
เอามาจับไปเกาะนั่นแหละ จับ บ่ให้จับ
อย่าเห็ด
กินข้าวใหญ่ไว้
เห็ดลูก
เนี่ย พอไปเงินเตะแล้วบัด
บ่ ได้คู่ใหม่มาเลยเด้อ
หยุดพ่อพ่อมันตาย
นั่นได้หายเฮาเลย บีบคอเฮา
นี่มันบีบคอกู
บ่
มึงก็หยัดเข่าแทน
หยานหยาน
มึงบีบแล้วมึงก็หยัดเข่าแทนกู
บ่แบ่งให้เขาปลา
เด้อ
มันคือหมุนหมด
ง่วย คือบ่ยอมกินนะ มันมีหลายคน
ว่า ว่าท้าสุด
น่ะ
ช่างเป็นประจำ
อืม
จับเขาเห็นยังเขาจับเขาอ่ะ ลูกสด
ท้องลุกเอา
ว่ามันสุดกระหมู
ยอมกินแล้วของหน่อยวะ
มันคือกินได้บ่
อืม
ว้าว
สุกตลาด
ของน้อย ตกตลาดก่อน ไม่ปอกพอดี
กูได้ยินเต็มอยู่ข้างๆนะ
เอ้า
อยากเขาไหน
ผู้ไอ้อ้วนอยู่
ไอ้หยองก็รู้เพื่อนแบบผู้สาวคิดว่าเอิญชื่อ
ชื่อจะมี
พ่อแม่มันก็เสียใจแล้วว่าเอิญสื่อตัวมี่
เออ เจ้าเว้าเจ้าเว้า เว้าไปแล้วก็จับเงียงว่าเจ้าเว้าเจ้าเว้า จับแบบเงียงบงหนายนะ ไม่อยากโอ้ โอ้ยลูกเอ้ย
กินเลย
เกลียด
มาบอกแม่เออ
มึงเลยทิมบ่
เกลียดเธอเดินที่ว่ามีเนาะ
ไปยัง
เป็น
นี่มันกบเจ็ดแล้ว
ว่าเป็นมันกดเกือบยำ
ว่าไง เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
จะไปเงี้ยงบ่
ข้าวข้าวพูด
จะไปเงี้ยงบ่
เอาไว้
นอนเอาแห้ง
น้อยมันยังใส่แถวใหม่
อันบัตรอันนี้นะหาย บัตรบริจาคเลือดนะหาย
ไปจี
เห็นแต่แบบพริกมันจะ
เอาละยังเหลือแต่เสือ
เย้
บ่ได้ยังครับ เหลือแต่เสือ
ช้าแล้วไปผูกกบบอก
ลูก ลูกหรือว่าได้ใส่เบิด
น้ำลงเลย แม่ยกขึ้นไปลูก
กัน
เอ้ย
คันมีบัตรเนี่ยจิ้ว
โอ้ย
มีบัตรเนี่ย
พี่น้องเอ้ยกินข้าวก็บ่เป็นกิน
มีบัตรอะไรลูกกันจะใช้ด้วยได้
มาเจ๊ก็เจ้ากินก็เด้อพี่น้องกินหน้าพ่อกันมาโอ้สบายดีโอ้